ผมไปเจอโพสต์นี้มา คนไม่ชอบ Gen Z กันเยอะมาก เป็น topic ที่เดือดและร้อนแรงที่สุดเลยครับ อันนี้คือปัญหาของ Gen Z ที่ผมได้รวบรวมมาเต็มไปหมดเลย มาดูกันว่าผมคิดยังไงบ้าง อย่างมาดูข้อแรกกันนะครับ ทนความกดดันไม่ได้ แตะไม่ได้ สอนไม่ได้ จริงๆ ผมว่าอันเนี้ยมันเป็นเพราะว่าคนเราทุกคนมีทางเลือก เราก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเอง การสอนคนก็ต้องมีเหตุผล เราต้อง convince ให้เขาเชื่อ ไม่ใช่ว่าสั่งอย่างเดียว เราไม่ใช่ค่ายทหาร พนักงานอยู่กับเราด้วยใจ ไม่ได้อยู่กับเราด้วยเงิน คือสุดท้ายเราต้องใช้ใจซื้อตัวเขาไว้นะครับ อย่างปัญหาที่ 2 ก็คือ job expectation สูงทำงานไม่ค่อยเป็น แต่ยังจะขอเงินเดือนเยอะๆเรื่องเงินเดือนสูงเนี่ยคือจริงๆ Gen Z เป็น Gen ที่เกิดมาพร้อมเทคโนโลยี เพราะฉะนั้นเขามีความสามารถสูง และปัจจุบันเงินมีอยู่ทุกที่ คือเขาเป็น content creator อย่างเดียว เขาก็ได้เงินเดือนกันหลักพันหลักหมื่นต่อเดือนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในฐานะผมที่เป็น CEO บริษัทที่มีพนักงาน 500 คน เราเองก็ต้องปรับตัวเหมือนกัน ต้องปรับฐานเงินเดือนขึ้นมาให้ตาม market rate ปัจจุบันให้ตามเงินเฟ้อให้ตามค่าครองชีพ อย่ายังคงให้เงินเดือนน้อยเหมือนเมื่อ 10-20 ปีที่แล้วครับ โลกเปลี่ยนไปเยอะแล้วครับ เรื่องปัญหา work life balance ให้ความสำคัญกับชีวิตสุขภาพจิตส่วนตัวมากกว่างาน turnover rate สูง เข้าๆออกๆ แล้วก็คนก้าวร้าว จริงๆ เรื่องนี้ผมว่าน่าจะเป็นเพราะงานประจำไม่สนุกพอไม่ challenging คนก็เลยเบื่อกับการทำงาน เอาจริงๆผมว่ามันเป็นกันทุก gen ผมเอง Gen Y ตอนกลาง ก็ได้ยินคนบ่นมาตลอด Gen Y Gen X อ่ะเขาแค่ไม่กล้าบ่นให้หัวหน้าฟัง ไม่กล้าบ่นออกโซเชียล เพราะแต่ก่อนมันไม่มีโซเชียล แต่ Gen Z เขากล้าแสดงออกกว่า เขาก็เลยพูดออกมาชัดเจนว่าเฮ้ยโอเค มันต้องแบบนี้แบบนี้แบบนี้ แค่นั้นเองนะครับ ข้อต่อไปไม่ชอบลำดับชั้นยศของบริษัทใหญ่ๆ ความช้าระบบองค์กรใหญ่ๆเขาเกิดมาในทุกอย่างที่เกิดขึ้นเร็ว เทรนด์เปลี่ยนเร็ว แฟชั่นเปลี่ยนเร็ว มันไม่แปลกที่คนเก่งๆอ่ะก็จะอยากรีบเสนอไอเดีย push ไอเดียของตัวเองออกมา ซึ่งบางบริษัทอ่ะขั้นตอนการ approve ไอเดียบางทียาวไปถึง 4 เดือน 6 เดือนเลยทำให้สุดท้ายความสดใหม่ของไอเดียมันก็หมดไปแล้วนะครับข้อสุดท้ายคือ Gen Z ขาดทักษะ soft skill จริงไหม อันนี้ก็พูดตรงๆว่าจริงเห็นด้วยเลย เพราะว่าเป็น Gen ที่น่าสงสารมาก คือเขาผ่านโควิดมาเขาต้อง study from home ผมได้ยินน้อง Gen Z ที่ออฟฟิศหลายคนเล่าว่าสอบว่ายน้ำเขาต้องว่ายน้ำผ่านกล้อง น่าสงสารมากเลย ตีปิงปองผ่านกล้องด้วยนะครับ คือ Gen เราไม่ได้มีแบบนี้นะครับ ปัญหาคือทำให้ไม่ได้ฝึกการเป็นผู้นำ leadership skill การเข้าสังคม การทำงานกลุ่ม แต่พอเราเข้าไปคุยด้วยจริงๆอ่ะ พอเราเข้าไปคุยด้วยลึกๆ สุดท้ายทุกคนเลยอ่ะอยากจะพัฒนาตรงนี้ แล้วก็อยากจะปรับเรื่องนี้กัน เราในฐานะที่มีประสบการณ์มากกว่า เราก็ต้องคอยช่วยสอนเขาช่วยไกด์เขานะครับ ที่ออร่าเรามีพนักงาน Gen Z อยู่ในออฟฟิศเกือบ 80%ผมว่าจากยอดขายของออร่าจาก 160 ล้านเป็น 1,200 ล้าน ก็เป็นตัวพิสูจน์แล้วว่า Gen Z work หรือไม่ work ครับ